จิ๊บมองว่าการเลื่อนตำแหน่งน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนมันเป็นรางวัลให้กับพนักงาน แล้วก็ทุกๆครั้งที่มีการเลื่อนตำแหน่งอ่ะเราจะได้รับบุคลากรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นให้กับธนาคาร ก็จะช่วยทำให้องค์กรเนี่ยพัฒนาไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
พี่จิ๊บ พี่จิ๊บอะครับ
ใช่ค่ะ
พี่จิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เดินผ่านผมไปได้ยังไงเมื่อกี้เนี้ยพี่ไม่เรียกผมหน่อยอะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่มาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อ มานั่งรอก่อนค่ะ
อ๋อรอก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วครับเสียมารยาทมากเลยครับแล้วเสียมารยาทเทปไหนไม่เสียเสียมารยาทตอน เอช อาร์ มาด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานนี่โดนหักเงินเดือนไหมครับมา
ไม่โดนค่ะ ไม่โดนค่ะ
ไม่โดนเหรอมาสายอะไรอย่างงี้ไม่โดนใช่ไหม
ใช่ค่ะ จิ๊บใจดีค่ะ ไม่หักค่ะ
เห็นปะล่ะคนสวยมากใจดีเสมอ ก่อนอื่นเลยทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับแน่นอนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์อีกครั้งนะครับเพื่อที่จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับพี่ๆพนักงานชาวธอสกันและวันนี้เนี่ยผมอยู่กับพี่จิ๊บครับฝ่ายทรัพยากรบุคคลครับสวัสดีพี่จิ๊บอีกครั้งนะครับ
สุภัทริดาคงยั่งยืนค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิ๊บนะคะ ตำแหน่งบุคลากรอาวุโสเกรดหกค่ะ ส่วนการพนักงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ
อาวุโสนี่คือระดับขั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเกรดหกนี่เกี่ยวอะไรกับสนามบินไหมครับ
อ่าไม่เกี่ยว ก็คือเป็นเป็นระดับในการทำงานนะคะ
จริงๆแล้วมันมันแม็กซ์สุดที่เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าระดับปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่เกรดแปดค่ะ
หูยเกรดหกพี่จิ๊บทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วฮะ
ห้าปีค่ะ
ห้าปีเฮ้ยมันมันไวมากนะกับพี่จิ๊บอาวุโสและเกรดหก
ค่ะ
คือพี่จิ๊บอาจจะมีประสบการณ์จากการทำงานที่อื่นมาก่อนและก็สอบตรงเข้าที่นี่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วฝ่ายงานของพี่คือ เอช อาร์ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอช อาร์ ดูแลในส่วนของอะไรบ้างอะ
ดูแลในเรื่องของบุคลากร จะเริ่มตั้งแต่ที่การรับคนเข้ามาทำงาน
ครับ
นะคะ กระบวนการการสรรหา
ครับ
นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของเวลาการปฏิบัติงานของพนักงาน รวมไปถึงการแต่งตั้งโยกย้าย การโอนย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนี้ในทีมของ เอช อาร์ เองนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆด้วย อย่างเช่นเรื่องค่าตอบแทน สวัสดิการเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเข้ามาอยู่กับธอสเราเนี่ย เราก็จะมีกระบวนการวางแผน แล้วก็พัฒนาบุคลากรให้ด้วยค่ะ
งานนี้ก็ถือว่าต้องเป็นงานที่หนักเหมือนกันถูกต้องไหมครับคนในองค์กรของเราอะเรียกว่าเป็นหลักเท่าไหร่ครับที่เราต้องดูแล
รวมเอาซอร์ด้วยก็ประมาณเกือบ ห้าพัน กว่าคนเลยค่ะ
จากการที่เราได้นั่งคุยกับพี่จิ๊บอะอย่างน้อยคุณคุยอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้ รอยยิ้ม จากพี่จิ๊บก่อนอันดับแรกและเราก็รู้สึกว่าสบายใจที่จะคุย
คุณตั้มเคยไหมคะที่แบบแบบมีปัญหาแล้วก็บางทีไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนไม่ได้แก้ปัญหาให้เราได้หรอกแต่ว่าเพื่อนรับฟัง
แค่นั้นก็
แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเอ่อ
อ๋อ
เอช อาร์ ก็ควรที่ต้องมี skill ในด้านนี้ในการที่จะรับฟัง เวลาจิ๊บมาทำงานเนี่ยจิ๊บมองว่าในองค์กรเนี่ยเป็นครอบครัวของจิ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาในด้านไหนเราในฐานะที่เป็นคนหนึ่งในครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องรับฟังปัญหาของเขาแล้วก็ช่วยที่จะแก้ปัญหา กับเขาให้ดีที่สุด
ถ้าสมมุติผมอยากจะขอเงินเดือนเพิ่มอยากได้ตำแหน่ง สูงขึ้นเงี้ยผมต้องคุยกับพี่ถูกไหม
ต้องบอกก่อนว่าการเลื่อนตำแหน่งของพนักงานเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเป็นการเลื่อนตำแหน่งในระดับปฏิบัติการกับการเลื่อนตำแหน่งของผู้บริหารสาขาแล้วก็หัวหน้าส่วนอันนั้นก็จะมีกระบวนการสอบ ตัวข้อเขียนก็จะมีสองข้อนะคะจะเป็นตัวภาวะผู้นำนะคะหนึ่งข้อค่ะแล้วก็เป็น job description นะคะหนึ่งข้อ
และถ้าไม่ใช่ตำแหน่งทางบริหารล่ะครับ
อันนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์ในการเลื่อนตำแหน่งเป็นรอบปีอยู่แล้วค่ะ จิ๊บอาจจะมี checklist รายชื่อของพนักงานที่มีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์อยู่แล้วพอถึงเวลาเนี่ยถ้าถึงคุณตั้มครบเกณฑ์นะคะจิ๊บก็จะมีอีเมลไปแจ้งคุณตั้มค่ะถ้าคุณตั้มอาจจะอยู่ในระหว่างการทำงานให้ธนาคารอาจจะยุ่งไม่ได้ดูอีเมลจิ๊บก็จะโทรแจ้งคุณตั้มโดยตรงเลยค่ะเพื่อว่าแจ้งว่าเออตอนนี้ถึงรอบในการเข้ารับการทดสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยถึงครบเกณฑ์นะคะจะโทรแจ้งอีกทีนึงนะคะเรื่องนี้พี่ไม่ต้องกังวลค่ะ จิ๊บมองว่าการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนเหมือนมันเป็นรางวัลให้กับพนักงานที่ตั้งใจปฏิบัติงานทำงานให้กับธนาคารนะคะแล้วก็ทุกๆครั้งที่มีการเลื่อนตำแหน่งอ่ะก็คือหมายความว่าเราจะได้รับบุคลากรที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นให้กับธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยพอธนาคารมีบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้องค์กรเนี่ยพัฒนาไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เรียกได้ว่าการเลื่อนตำแหน่งมันก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์เหมือนกันเนาะอย่างผมถ้าเป็นผมเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้ามาทำงานผมเห็นว่ามีการเลื่อนตำแหน่งมีการเลื่อนเงินเดือน เราก็อยากจะตั้งใจทำงานเราก็อยากจะเต็มที่กับการทำงานเพื่อที่จะได้ได้เลื่อนตำแหน่งและตัวเราก็จะเก่งไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
มันยังเป็นผล ต่อพนักงานคนอื่นๆด้วยที่ให้เขามีแรงกระตุ้นในการทำงาน
ใช่แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับองค์กรของเราด้วยค่ะ
เท่าที่ได้คุยกับพี่จิ๊บมาเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า ฝ่ายบุคคลเนี่ยไม่ใช่ใครก็เข้ามาทำได้นะ ต้องมีความใจเย็น ต้องมีศิลปะมีจิตวิทยาในการพูดมีความใส่ใจมีความรักในองค์กร วันนี้นะครับผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ได้อะไรดีๆจากพี่จิ๊บไปปรับใช้ในการทำงานวันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับครั้งหน้ากลับมาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาไปพูดคุยทำความรู้จักกับพี่ๆธอสท่านไหนอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
จิ๊บมองว่าในองค์กรเนี่ยเป็นครอบครัวของจิ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาในด้านไหนเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ช่วยแก้ปัญหากับเขาให้ดีที่สุด